สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา ให้ดูครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือ นักสำรวจป่าต้องห้ามนะเออ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เมื่อเราไปลงด่านที่เขา drop เสียงสะท้อนนะครับ เขาจะให้รางวัลเราคูณสองเลยนะครับ เออนะ ผมว่าเราไปลงกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าผมก็มีภารกิจนะครับ ที่ต้องลงป่าต้องห้ามอยู่นะครับผมไอ้เนี่ยสอง quest เลยไป ไปกันเลยดีกว่าครับ ภารกิจง่ายๆครับผม <laughs> เออเป็นกิจกรรมง่ายๆนะ อย่าลืมมาลงกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอรับของตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บเฮ้ยได้เฮอร์ไมโอนี่แต่ผมยังไม่ไม่ได้เสียงสะท้อนสีทองเลยอะจากไอ้รถคันเนี้ย <laughs> โอเคนะครับ ก็ สำหรับ ผจญภัยป่าลึกลับนะครับ ที่คูณสองนะครับ จะเป็นเสียงสะท้อนนะครับ แต่เงินเนี่ย อ่าแต่เงินเนี่ย <laughs> ไม่คูณสองนะครับ ผมละเสียดายมากเลยนะ ผมว่าเรามาลงอันนี้ดีกว่านะ เราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะเอาเสียงสะท้อนอันไหนที่เราใช้ประจำนะครับ อย่างผมเนี่ยจะใช้นิวสคามันเดอร์กับแฮร์รี่พอตเตอร์ประจำเนาะ ก็จะเอาสองคนนี้นะครับเออผมก็จะไปตามหาสองคนนี้นะ เอากดเริ่มจับคู่กันเลยอ่าผมก็เปลี่ยนสมุดเรียบร้อยแล้ว เรามารอจับคู่กันดีกว่า โอเคครับ เราได้เพื่อนแล้วนะ ที่จะไปสำรวจกับเรานะครับ ก็กดเริ่มไปเลยครับผม มาครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอกับอะไร ผมว่าผมจะกด auto ไปเลยนะ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะเฮ้ยผมว่าไปอันนี้ดีกว่า ง่ายๆนะครับ <laughs> เราจะไปอันยากๆนะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะกด auto ไปเลยครับ เออ ไปเลยไปเลย กำจัดโนม ลุยครับลุย อ่า เสร็จเรียบร้อยนะ เออ เสร็จแล้ว เราก็ไปกันต่อครับ อ่า ผมก็สำรวจ auto ไปเลยนะ เออ เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ <laughs> เดี๋ยวจบนี่นะ ผมจะพักหนึ่ง อ่า เขาเรียกอะไรอะ พักหนึ่งตานะ เพราะว่าเพื่อนเราเลือดน้อยแล้ว กดพักไปเลยนะครับ auto อย่างรวดเร็ว auto อย่างรวดเร็วเอาเพื่อนเราลงไปนอนแล้วนะ อันนี้น่าจะตัวสุดท้ายแล้วโอเคเรากดยกเลิก auto ก่อน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าที่พักนะครับผมเออ
Perhaps that spot over there would be a safe place to rest.
แล้ว ก็ข้ามไป map บอสเลยนะครับ อืมข้ามไปสู้กับบอสเลย
There's a great beast in the clearing up ahead.
โอเคมา
Acromantulas.
โดนด้วยเหรอเออ เอาหนังสือไปกัดนะครับ ปึ้ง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 ยังไงยังไง คูซิโอผมยังไม่มาเลยนะ <laughs> ผมรอคูซิโออยู่มาแล้วรอเฮอร์ไมโอนี่นะครับ เออ ปึ๊บ คูซิโอ คูซิโอนี่คือแบบเอาไว้กำจัดบอสได้ดีมากนะ
This isn't what the book said.
คูซิโออีกรอบนึง อ่าเดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนนะครับ ไปเลย Monster Book อ้าวเรียบร้อย เพื่อนเราลงไปนอนอีกแล้วนะ เออเรียกผู้เสพความตายออกมาแล้วคูซิโอไปครับ แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะ โอเค เรามาดูว่าเราจะได้อะไรนะผมขอ Harry Potter ไม่ก็นิวสคาเมนเดอร์นะครับสองคน อ่ะ อุ้ยได้อะไรไม่รู้คูณสองนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า ปึ้งนี่ไงเห็นไหมครับได้ Harry Potter นะครับก็ได้คูณสองครับรวมกันก็จะเป็นเนี่ย เออได้เยอะอยู่นะดูดิโอ้โห ได้ทุกอย่างเลยนะที่เป็นคูณสองนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรืออะไรนะครับได้หมดเลย ก็ อย่าลืมมาลงกันนะครับอย่าไปลงหาเงินกันอย่างเดียวนะครับ <laughs> เออมาลงสำรวจกันนะครับเพราะว่ามันได้สมุนไพรเยอะอยู่นะครับ มาลงหาเสียงสะท้อนกันเนาะ ส่วนเงินเนี่ยเราค่อยไปกดลงทีหลังก็ได้นะครับ กดเขาเรียกอะไรกดกดเพชรลงเอานะ เออถ้าใครไม่มีเพชรก็ไม่เป็นไรครับ อย่าไปเสียดาย อ่ะเดี๋ยวผมกดออโต้ไปเลยนะครับยังไม่ถึงบอสนะ ลุยลุยลุยดูดิว่า auto bot เนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เราก็มีแต่เวทใหญ่ๆแต่ด้วยใช้ เอาเพื่อนเราลงไปนอนแล้วนะครับ เอาชุบเพื่อนเอามีคนชบเพื่อนแล้วโอเคจบ ไปกันต่อไปกันต่อ
It looks like this tree has exploded.
นี่เอาตัวรอดนะครับหนึ่งนาทีเออ ว่าอีลำเพนจะออกมาชนเรื่อยๆ ไปไปไป สามสิบวิสุดท้ายยังไง เออออคิวลัส อุ้ย โดนชนตัวใหญ่มาก มาแล้ว อืมเรียบร้อยครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรา กดหยุดพักนะครับเพราะว่า
Perhaps that
เราจะ skip นะเราจะไม่ตี
so close to us.
<laughs> เราจะไม่ตีทั้งหมดนะมันเสียเวลานะครับ เราตีเฉพาะที่จำเป็นนะครับ เพราะเราไม่ได้เอา skill ไงถ้าเราต้องการแบบ skill เสริมนะครับเราก็เข้าไปตีได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการแบบความเร็วก็กด skip ไปนะครับ เจอคูซิโอไป เออเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะ มา เออไปเลยสายฟ้าเอาไปสามลูกเลยครับ โอ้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 สายฟ้าสายฟ้า กัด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 เรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าว่ะ
This isn't what the book said.
ชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อน รอคูซิโอ เฮ้ยมาแล้วคูซิโอไปเลย โอ้โหโดนเป็นพันเลยอะ แรงมาก เฮ้ยเพื่อนเราได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วนะ อ๋อได้เบลทิไก่แฮร์รี่นะครับรอบนี้ เรามาดูดีกว่าว่าเราเราได้คูณสองกันเท่าไหร่เนาะ เออเนี่ยผมจะให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมได้คูณสองตลอดเลยนะ <laughs> พวงดอกไม้ฮอลลี่ก็ได้คูณสองนะครับแล้วก็พวกเนี้ยได้คูณสองเหมือนกันหมดเลยนะเออเนี่ยดูดิ ก็นะครับสองลงได้วันละสองครั้งเนาะสำหรับคูณสองนะครับก็มาลงกันด้วยนะครับ เห็นไหม อันนี้อันนี้ผมก็หมดแล้วเนาะเออสำหรับเงินเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้เพชรลงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างโอเคกว่านะครับ อืมอ่ะ สมมุติว่าถ้าเราเอา เพชรเนี่ยไปซื้อเงินนะก็ จะต้องใช้หนึ่งร้อยเพชรนะครับแต่ถ้าเรามาซื้อตะเกียงเพื่อลงอะไรนะป่าต้องห้ามนะ เราก็จะได้เราก็จะคุ้มกว่านะครับจะถูกกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะซื้อไว้สองอันนะครับเพราะว่าผมจะลงสองรอบนะครับต้องลงวันละสองรอบนะครับ จับคู่กันต่อ ช่วงนี้นะครับถ้าใครหาสมุนไพรนะครับก็ให้มาลงคูณสองนะครับแต่ถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ซีเรียสเรื่องสมุนไพรนะก็ หาเงินดีกว่าครับ <laughs> โอเคเนาะ แต่กิจกรรมนะครับมีไว้เพื่ออำนวยผู้เล่นทั่วไปนะครับหรือว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมว่า อันนี้แหละครับดีที่สุดแล้วครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ อ่าเราได้เพื่อนแล้วนะไปกันเลย ออกสำรวจ อันนี้ก็ง่ายๆครับเออนะมีบอสตัวเดียว <laughs> โอเคเราจัดการบอสเสร็จเราก็จะได้เงินนะครับ อ่ะลุยครับ
There are several
ผมยังไม่ได้เติมไอ้นี่เลยนะไอ อะไรนะพาร์ทอ่ะเพราะว่ามันจะบวกค่าเงินให้ด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่ได้เติมไว้เนาะก็เลย ได้แค่พันเดียวนะครับเออถ้าเติมพาร์ทไว้ด้วยนะครับก็จะได้ประมาณพันสามเนาะลงรอบหนึ่ง ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะค่อยเติมทีหลังนะ เออช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเงินนะครับช่วงนี้เราเอาไปลงกับชุดไอ้ต้นคริสต์มาสหมดแล้วนะครับ ผมว่าผมเล่นเองดีกว่าครับมันค่อนข้างช้านะครับอืม คูซิโอไปเลยครับ
I can do it with my eyes closed.
มา เพื่อนเราช่วยคูซิโอ จัดการเลยจัดการเลยผู้เสพความตายโอเคเรียบร้อยครับ อ่าเนี่ยครับเราได้แค่พันเดียวเนาะเออ <laughs> เพราะว่าผมไม่มี pass นะครับ แบบพวก Battle Pass Season Pass อะไรพวกนี้นะครับผมไม่มีนะครับ ยังไม่ได้เติมนะเพิ่งหมดไป โอเค ไปกันต่อครับผม
There are several small holes in the ground.
นี่ก็จะไปแบบ รวดเร็วเลยนะครับ
Looks like the work of some fantastic beast.
อ่ะกด auto ไปก่อน เดี๋ยวพอถึงบอสผมก็จะไปตีบอสเองนะ ยังไงครับยังไง เฮ้ย โอเคมาเดี๋ยวผมจัดการเอง บอส คูซิโอไปเลยครับ ยาวๆครับรัวๆแรงๆครับ เออช่วยคุณคูซิโอครับเพื่อน ยังไงยังไง คูซิโอไปอีกรอบนึง คูซิโอไปแป๊บเดียวนะครับถ้าเรามีคูซิโอ <laughs> มา ก็นี่ ไป นี่ครับพันหนึ่งนะครับก็สองรอบก็สองพันนะครับโอเค สองพันนี่คือเสียไปแค่แปดสิบเพชรเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกันเนาะหมดแล้วนะ อ่ะ quest รายวันนะครับอย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับผม ได้ของรางวัลเยอะอยู่ โอเคเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ มาดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับอืมนี่ครับเรามาดูสมุนไพรกันก่อนเลยนะครับ ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับโหดูดิ เออ ครับเดี๋ยวเราไปปรุงยาก่อนเลยนะครับยาที่เราต้องใช้นะครับก็คือยานี้ครับโอ้โหไม่ได้ดอกไม้มาเลยนะ เออ อ่ะยานี้แล้วกันนะครับเลือดนะครับปรุงมาเลยครับแปดขวด ก็อย่าลืมไปเก็บสมุนไพรตามบ้านแฮกริดด้วยนะครับเออได้เหมือนกันนะ อ่ะเรียบร้อยปรุงยาเสร็จเรียบร้อยนะครับเรา แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ลืมนะครับห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับคือมาซื้อของตรงนี้นะครับ เออถ้าใครแบบเติมนะครับเป็นสายเติมนะครับก็จะมีหรือว่าใครสายดองเพชรนะครับก็จะมีเพชร เพชรเหลืองนะอัญมณีสีเหลืองนะครับให้ซื้อ ซื้อคาถาที่เราจำเป็นต้องใช้นะ เออสำหรับผมเนี่ยก็ใช้อันนี้นะครับซื้อเลยครับได้แปดใบเนี่ย เอออันนี้ผมอันนี้ผมก็ต้องใช้ เออแต่ปูไฟไอ้สกู๊ปปะทูไฟเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมจะแต่อันเนี้ยผมน่าจะใช้นะครับผมซื้อไว้ก่อนครับ ซื้อไว้เลยครับแล้วก็กด refresh ไป นะครับอ่าอันนี้ต้องใช้นะผมก็จะซื้อไว้นะครับ ซื้อไปเลยครับเออซื้อไปเลยนะครับผม คุ้มๆครับคุ้มๆอ่านี่ก็ซื้อไปเลยครับ อย่าไปเสียดายครับเพชรเดี๋ยวมีแจกแน่นอน <laughs> เออถ้าใครแบบสายดองเพชรไว้เปิดกาชาหรือว่าวงล้อนะครับก็ จัดไปเลยครับแต่ผมขาดแคลนพวกการพวกนี้นะก็ เอามาไว้ ซื้ออันนี้พวกนี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเอออันนี้ผมไม่ได้ใช้นะพวกแมงมุมอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ใช้นะผมก็จะยังไม่ซื้อนะครับ อ่ะอันนี้ผมต้องซื้อนะครับ โอเค ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อนะครับ เพชรผมก็หมดแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้วนะครับ อะไรที่เป็นเงินนี่ซื้อไปเลยครับ โอเค เนี่ย ก็รีเซ็ตไม่ได้แล้วนะครับ เพชรก็เหลือหกสิบแปดนะครับ อืม อันนี้ผมก็มาเปิดดีกว่าครับ เปิดทุกวันนะครับ อย่าลืม อ่า มีคนขอเป็นเพื่อนนะครับ กดรับไป เออ อ่ะ อันนี้ผมเติมมาเยอะมากเลยนะ หกสิบห้าวันนะครับ ก็ถ้าใครสายเติมนะครับ ก็มาเติมได้นะครับ เออ อย่าไปเติมอันนี้นะ อย่าไปเติมอันนี้นะครับ ให้มาเติมอันนี้แทนนะครับ เพราะว่า เพราะอันนี้ก็ได้เพชรสามร้อยเหมือนกันนะ เพชรม่วงแล้วก็เพชรเหลืองนะครับ ได้วันละแปดสิบเนาะ เออ ผมว่าถือว่าคุ้มนะครับอันนี้ อ่า ถ้าใครอันนี้ ถ้าใครเก็บเพชรไว้ดองรูเล็ตนะครับ ก็ตามสบายเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเติมเอานะครับ ซึ่งแพ็คที่ผมจะเติมก็จะอาจจะเป็นอันนี้หรือไม่ก็อันนี้นะครับ โอเค สำหรับใครสายฟรีนะครับ ก็ต้องอดทนนิดนึงนะ เออ เก็บเพชรอะไรจะซื้ออะไรนะครับ ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ อืม อันนี้เดี๋ยวผม โอเค สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่ผมจะมาทำให้ดูในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอาจจะไปทำนอกรอบเนาะ เออ พวกลงแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากคุณผู้ชมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ มีคำแนะนำอะไรนะครับ หรืออยากพูดคุยอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ